สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแกงเห็ดเผาะใส่ผักหวานนะคะ เราก็จะนำเห็ดเผาะมาล้างก่อนค่ะ เห็ดเผาะที่เราได้มาค่ะ มันจะมีความอ่อนแบบนี้เลยนะ หลังจากเสร็จแล้วก็ไปล้างผักต่อค่ะ ผักหวานเนี่ยเราจะมาเด็ดก้านออกนะคะ เราจะเอาเฉพาะยอดอ่อนแล้วก็ใบของมันนะ แล้วก็จะมีตะไคร้ค่ะ เราจะนำมาหั่นนะคะ แล้วก็ทุบสักนิดนึง แค่นี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะตำพริกสดนะคะ ก็ตำพอแหลกค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก มาเริ่มทำเลยค่ะ ก็ตั้งหม้อใส่น้ำยานาง แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ จากนั้นก็เอาตะไคร้ที่เราทุบเมื่อกี้ลงไปกับพริกสดนะคะ ใส่เห็ดเผาะตามลงไปได้เลย จากนั้นก็รอจนน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ผักหวานลงไปค่ะ จะเยอะประมาณนี้เลยนะ พอมันยุบแล้วมันก็จะเหลือนิดเดียว มาปรุงรสต่อได้เลยค่ะ ก็จะใส่ผงนัวลงไปนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเราจะใส่ประมาณสองทัพพีนะ สุดท้ายเลยก็จะใส่ใบแมงลักลงไป ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นแกงเห็ด แค่นี้เลยค่ะ พอรู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอมของใบแมงลักแล้วก็เรียบร้อยค่ะ ปิดหม้อตักเสิร์ฟได้เลย แกงเห็ดเผาะบ้านๆนะคะ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากค่ะ เดี๋ยวรสชาติเห็ดมันจะถูกกลบไปหมด เป็นยังไงบ้างคะ สีสวยน่าทานไหม